สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวมันไก่กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้มไก่ก่อนเลยค่ะ มีสะโพกไก่นะคะสองน่องค่ะ แล้วก็จะมีหัวไชเท้านะคะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลกรวด ก็ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยบุบหยาบนะคะ ขิงค่ะ แล้วก็ใบเตยนะคะ แล้วเราก็ตั้งน้ำนะคะ ให้พอท่วมไก่นะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะคะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ขิงค่ะ รากผักชี กระเทียมนะคะ ก็น้ำตาลกรวดค่ะ ใบเตยนะคะ แล้วก็หัวไชเท้าพริกไทยใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ รอให้เดือดแล้วก็ปรับเป็นไฟกลางๆนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆสัก ห้าสิบนาทีนะคะ ไก่ไก่สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูค่ะ ค่ะน้ำซุปเราก็ต้มมาได้ห้าสิบนาทีนะคะ ไก่ก็สุกดีแล้ว เราก็ชิมรสดีแล้วนะคะ เราก็ตักไก่ขึ้นพักไว้นะคะ เราก็เอาน้ำซุปนี้ไปหุงข้าวค่ะ ค่ะตั้งกระทะเจียวกระเทียมนะคะ ให้เหลืองนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปผัดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ขิงนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลกรวด หรือน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ น้ำมันงาค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เข้ารัดตัวแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำซุปลงไปค่ะ แล้วเราจะ ตักใส่ชามนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ อยากรู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเราก็ชิมน้ำนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตักข้าวเทใส่กะละมังนี้นะคะ เพื่อที่จะไปนึ่งนะคะ เราก็เติมน้ำซุปนะคะ ก็ประมาณท่วมนิดหน่อยนะคะ ประมาณ เอ่อหนึ่ง ข้อนิ้วมือนะคะ แล้วก็ชิมน้ำปรุงรสดีแล้วนัวดีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ แล้วเราก็ไปนึ่งสัก ครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ นึ่งไป ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ ข้าวเราก็สุกแล้วนะคะ สรุปเราก็นึ่งมาประมาณสี่สิบนาทีนะคะ ก็พอดีค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวมันไก่ของเราค่ะ พร้อมทานได้เลยค่ะ